สวัสดีครับกำไรหยกฟาร์มจังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า นะครับ วันนี้พามารักษาไก่ ไม่ยอมกินข้าวนะครับผมไก่ผอมไม่ยอมกินข้าวนะครับ วิธีการรักษาก็จะ มียาสองสองอย่างนะสองอย่างสองชนิด เดี๋ยวให้ดูตัวยา แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวให้ดูตัวยา ตัวแรกจะเป็นซัลฟาเมตครับซัลฟาเมตใส่ไปหนึ่งฝาครับ ใส่ไปหนึ่งฝาต่อน้ำ น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอเขากินหมดวันต่อวันเปลี่ยนวันต่อวันนะครับผม สักให้เขากินสัก สี่ห้าวันนะครับผม ให้เขากินสักสี่ห้าวัน ซัลฟาเมตหนึ่งฝาซัลฟาเมตจะช่วยเรื่อง ซัลฟาเมตจะช่วยเรื่อง ภายในภายในลำไส้ติดเชื้อภายในลำไส้นะครับผม พวกอกแหลมกินข้าวแต่ว่าผอมนะครับผม ตัวนี้ช่วยได้นะครับซัลฟาเมต หนึ่งขวดนี้ใช้ได้นานนะครับผมใช้ได้นานมากตัวยาดีมากใช้แต่ตัวนี้แหละ พวกไก่เป็นบิดครับไก่เป็นบิดไก่ผอม ใช้ดีมากเลยครับผมใช้ทีละฝาใช้ทีละฝาเนี่ยผสมน้ำให้เขากิน แล้วก็ผสมอีกอย่างจะเป็นพาร์ทนะครับผม พาร์ทสองหนึ่งห้านะครับผมพาร์ทสองหนึ่งห้า ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง พาร์ทสองหนึ่งห้าใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชา ผสมผสมใส่กันเลยนะผสมบวกกันเลย ซัลฟาเมตบวก พาร์ทนะครับผมใส่ผสมกันไปเลยนะครับผม พาร์ทนี่ใส่หนึ่งช้อนชานะครับผมกะกะ กะกะเอาหนึ่งช้อนชาพาร์ทจะช่วยเรื่อง ระบบ ลำคอนะระบบลำคอระบบหายใจนะครับผมจมูก ติดเชื้อในคอนะครับผมพวกคอข้อคอดัง ตัวนี้คอข้อคอดัง กรอกกรอกตอนเย็นก่อนนอนนะผม กรอกใส่คอเขาตอนเย็นก่อนนอนห้ามกินน้ำตามนะผม กรอกสองสามวันก็หายนะผมคอคอคอดังคอเป็นฝ้าคอเป็นฝ้าคอเป็นแผล เป็นจุดๆสีขาวๆนะครับผม ตัวนี้ช่วยได้นะผมกรอกสองสามวันก็หาย คอคอกนะผมคอพวกคอคอกหายใจดังคลอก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 นะครับ ใช้ร่วมกับยาฉีดนะครับผม ใช้ร่วมกับยาฉีดเอ็กตาชัวหรือว่า ลิโคสเปกก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคอคอกก็ดังเป็นหวัด ตัวนี้ก็ผสมให้เขากินไปนะครับผสมให้กินบวกเข้าไป บวกสองอย่าง บวกสองอย่าง แล้วก็ให้เขากิน เดี๋ยวก็เขาจะเริ่มดีขึ้นนะผมเดี๋ยวเขาจะเริ่มดีขึ้นเริ่มกินข้าวได้ เขาจะเบื่ออาหาร เบื่ออาหารเขาไม่ไม่ย่อยอยากอาหารอากาศเปลี่ยนแปลงนะอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับผมเมื่อวานฝนตก แล้วก็ผสม วันต่อวันนะครับผมพรุ่งนี้ก็มาผสมให้เขากินใหม่ ตัวยาก็เททิ้งแล้วก็ผสมใหม่นะครับผมวันต่อวันเพราะว่าตัวยาเดี๋ยวเขาจะบูด ทิ้งไว้ข้ามคืนเขาจะบูดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ